อ่ะโอเคนะครับ ก็วันนี้โชคดีมากนะครับ มีคนบ้ามาเยี่ยม <laughs> นะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ก็หวังว่า FC นะ FC บางยาทุกคนก็คงรู้จักคนนี้ คนบ้านะครับ คนนี้คนบ้า ไม่ค่อยสติไม่ค่อยดี ชอบอะไรที่แปลกๆเข้าไปในป่านะ นี่คนนี้นะครับ
เออ
น้องโชโฉนะครับโชโฉก็เป็น
ผมได้แรงบันดาลใจมาจากพี่แหละ
เอ้า ก็บ้าเหมือนกัน
ใช่
โอเค วันนี้มีโอกาสนั้นน้องโจโฉมาเยี่ยมนะครับ ลงมาเที่ยวทางใต้
อ่า
ก็มาเยี่ยมบางยานะ ก็ฝาก FC ทุกคนนะครับ เข้าไปกดไลค์กดแชร์ติดตามน้องโจโฉด้วยนะครับใน
อ่าเหมือน
ช่อง Facebook ช่อง YouTube นะครับ ฝากด้วย
กันเลยครับใครที่เป็น FC ผมก็อย่าลืมไปติดตามบังยาด้วยนะ ก็คือเหมือนเป็นพี่คนหนึ่งอ่ะเป็นแรงบันดาลใจของผมเลย ที่แบบชอบพวกสัตว์มีพิษอะไรพวกนี้คล้ายๆกันเลยนะครับ
โอเค เดี๋ยวจะพาน้องโจโฉเข้าไปเที่ยวใน กรงงูบองหลานะอ่ะไปดูกันเลย
ป่ะ โอ้โห
ลุ้นสุดๆ
ใช่ครับ
ไปมาหลายๆที่ที่นี่ลุ้นสุดๆ เพราะว่าเป็นกรงแล้วก็มีงูจงอางอยู่หลายตัวในนี้
เออ
ทำให้ต้องลุ้นกันสุดๆ
อืมสุดยอดฮะ
เครื่องที่นี่
ไอตัวข้างหลังมันชูหัวด้วยนะ
เออ
ไอตัวข้างหน้ามันหลับอยู่เออใช่ครับแต่ไอตัวอยู่ข้างหลังเนี่ย
ไอพวกนิ่งโอเค ลุ้น ลุ้นในตัวที่มันตื่นอยู่นั่นแหละ
เออ
ไอสาวน้อยอะมันตื่น
สาวน้อยน่ากลัวกว่าเพื่อน
ตัว ตัวเล็กตัวเล็กตัวใหญ่น่ากลัวพอๆกันเลยนะไอพวกนี้ ผมว่าไอตัวใหญ่อาจจะช้าหน่อย
ใช่ใช่ใช่
นี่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 ดูฮะ
ชัดชัด
ชัดๆนะฮะดูฮะขนาดคือแบบ ใหญ่กว่าแขนผมเยอะเลยนะ ตัวโคตรใหญ่ อันนี้คือ งาบเข้าให้ก็นั่นแหละครับ
99
<laughs> ยิ่งคนตัวเล็กๆด้วยนะเออตัวใหญ่มากครับตัวนี้
มันจะเป็นพวกงูเชื่อง เป็นพวกงูเชื่องที่ไม่ดุ ก็เอามาให้ฝรั่งเขาได้สัมผัสได้ ลองดู ก็ใจชื้นขึ้นหายกลัวงูนิดนึง
ใช่พวกงูบอลพวกอะไร
ใช่ก็นี่แหละเอาพวกนี้แหละมาให้ฝรั่งเล่น
Aber es fühlt sich schön.
ลองดู มาแล้วเป็นหมองูไหม
ไม่เอาดีกว่าผมไม่อยากเสี่ยง
โอเคครับผม
สุดยอด
อ่าฮะเอ้ย yes โอเค
เอาโทรศัพท์ก็ได้
เอาแบบไหนก็ได้เอา
ได้ เออ
พี่โจจัดการเองได้เลย ยกได้เลย
มาบเข้าให้ก็ฮาเลยนะ
<laughs> โอเคครับผม
สวยงามสวยงาม
แย่นิ้วไหม